ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรา ก็เล่น Facebook เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ วันนี้พอดีเลื่อนไปเจอ เป็นอะไรที่แบบ สะเทือนใจมาก นะคะ เนื่องจากว่า มันคือเหตุการณ์ที่ใครก็ไม่คิดนะคะ ว่าจะเกิดขึ้นนะคะ ทุกคนไม่ได้แบบว่า ทัน ได้เตรียมตัวเตรียมใจ นะคะ ก็คือไปเจอเคสหนึ่ง เด็กน้อยในหมู่บ้านนะคะ เห็นบอกนะคะ ไล่ดูนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้ถามโดยตรง แต่ว่าไล่ดูเท่าที่ ทราบมานะคะ ก็คือเป็นไข้เลือดออกทุกคน เป็นไข้เลือดออก แล้ว ถูกส่งตัวจากโรงพยาบาลศรีนรงค์เข้ามา รักษาตัวที่โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะ น้องปรากฏว่าน้องเสียชีวิตแล้ว นะคะ เป็นอะไรที่สะเทือนใจมากเด็กน้อยแถวหมู่บ้านค่ะทุกคน มันไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ ทุกวันนี้แบบ ไม่ว่า ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าหัวงอกจะไปก่อน หรือว่าหัวดำจะไปก่อนนะคะ อย่างเคสเนี้ยน้องแค่อายุ ตัวเล็กนิดเดียวเองทุกคนนะคะ เด็กน้อยอ่ะ แต่อายุยังไม่หนูไม่ได้ถามข้อมูลว่าน้องอายุเท่าไหร่ แต่ว่าเป็นไข้เลือดออก ก็เลยอยากจะแบบว่า ในฐานะที่แบบว่า เราขายประกันเนาะ เราก็อยากจะบอกพี่ๆเพื่อนๆในหมู่บ้านหรือว่า เพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำอะค่ะ ก็อยากให้มีประกันติดไว้สักเล่มหนึ่ง อย่างตัวของ AXA เองก็คือมีของประกันคุ้มครองโรคร้ายแรงนะคะ ตัวนี้ซึ่งมันจ่ายเบี้ยแค่ถ้าอายุน้อยๆ 20-30 จ่ายแค่หลักพันค่ะ แต่ว่าถ้าอายุเพิ่มขึ้นก็ตามอายุนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าหลักหมื่น แต่ก็ยังถ้าเทียบกับว่าทุนประกันก็ยังได้เยอะอยู่นะคะ ตัวนี้ก็คือคุ้มครอง 5 กลุ่มโรค 100 อาการ กลุ่มโรคละ 1 ล้านบาททุกคน แล้วที่พิเศษก็คือในเด็กเขาแถมให้อีก 10 โรคนะคะ ก็คือ 5 กลุ่มโรคก็คือคุ้มครองอยู่แล้ว แต่ว่าที่เด็กอายุ 1 เดือน นะคะ ถึง 18 ปี ตัวนี้เขาแถมให้ 10 โรคพิเศษสำหรับเด็ก ซึ่งจะมีในส่วนของเนี่ยไข้เลือดออกตัวนี้ก็มี นะคะ ไข้เลือดออกก็คุ้มครองเหมือนกันในเด็กนะ โรคคาวาซากิ มือเท้าปากนะคะ อาการซับซ้อนรุนแรงก็คุ้มครองแถมให้ นะคะ เบาหวานชนิดที่ต้องพึ่งอินซูลินตรงนี้ก็แถมให้สำหรับเด็กนะคะ แล้วก็โรคไตอักเสบ โรคกระดูกเปราะนะคะ ฮีโมฟีเลีย A B นะคะ รูมาติกลิ้นหัวใจรั่ว ตรงนี้ในส่วนของเด็กเขาแถมให้พิเศษ 10 โรคนะ ที่สำคัญเลยเด็กที่เจอส่วนมากก็คือ ไข้เลือดออกนี่แหละมือเท้าปากนะคะ ทุกคนอยากจะให้มีติดไว้อย่างเด็กอายุน้อยๆเนี่ยน้อยๆเลย ไม่เกิน 5 ขวบเนี่ย แค่หลักพันแค่นั้นเองต่อปี ทุกคนมันเป็นประกันปีต่อปี แต่จะบอกว่า ถ้าเกิดกรณีเสียชีวิต ตัวนี้ก็คุ้มครองนะวงเงินอยู่ที่100,000 บาท นะคะคุ้มครองกรณีเสียชีวิตอยู่ที่100,000 บาท ซึ่งตัวนี้มันจะคุ้มครองในส่วนของ โรคซะส่วนใหญ่ทุนประกันเขาก็เลยให้น้อยนะคะ คุ้มครองกรณีตรวจเจอเงินก้อนนะคะ ตรวจเจอแล้วแต่ระยะว่าเราเจอระยะไหน ซึ่งตัวนี้จ่ายตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลย ระยะเริ่มต้นระยะกลางแล้วก็ระยะรุนแรงนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอระยะไหน ก็จะรับเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไป แต่ถ้าเสียชีวิต อยู่ที่100,000 บาทนะคะทุกคนทำไว้เถอะ มันถูกมากอะอย่าง เราไม่รู้หรอกว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน เนาะคือมันเป็นอะไรที่สะเทือนใจเราเห็นแล้วแบบเราไม่ คือเด็กยังน้อยอะเขายังแบบไม่เติบโตเลยยังแบบ ยังอยู่ในอ้อมกอดอ้อมกกอ้อมอกของคุณพ่อคุณแม่อยู่เลยอะก็เนาะ ไม่มีใครรู้ ว่าจะเกิดขึ้นตอนไหน แต่ระหว่างที่อยู่ก็คือระวางแผนและเตรียมไว้มากน้อยแค่ไหน แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเนี่ยเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้คือไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรเลย ก็คือเห็นปุ๊บ อัดวิดีโอเลย อยากจะมาบอกว่าเฮ้ยมันถูกมากเลยนะประกันช่วงนี้แบบ ไม่ใช่ว่า แพงเหมือนแต่ก่อนนะ มันมีแบบถูกแบบแพงขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าเราเลย ซึ่งอยากได้แบบไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวจะจัดให้แบบว่า ให้ไม่กระทบให้ไม่เดือดร้อนเอาที่เราไหวนะคะ นี่เจอแล้ว นะทุกคนอย่างแผน อันนี้ยกตัวอย่างแค่เพศชายแล้วกันนะคะ ทุนอยู่ที่1 ล้านบาท เพศชายอายุ 5 ปี จ่ายแค่ 2,289 บาทต่อปีนะคะ ต่อปี รับความคุ้มครองอยู่ที่ 1 ล้านบาท กรณีตรวจเจอโรคร้ายแล้วแต่ระยะ นะคะ แต่ต้องบอกนะคะว่าตัวนี้จะเพิ่มขึ้นตามอายุทุกๆ 5 ปี เบี้ยไม่ใช่คงที่ตลอด เบี้ยไม่ใช่คงที่ตลอด แต่คือเป็นการซื้อความสบายใจเนาะ เราไม่รู้ว่าแจ็คพอตจะมาเจอตอนไหนจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหน แต่ว่า ถ้าเกิดขึ้นแล้วโอเค เรามีตรงนี้แน่นอนที่จะไปจุนเจือครอบครัวไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันใด ๆนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยกับ iCare ของกรุงไทยแอคซ่าทุกคนอยากให้ทำไว้จริงๆมันถูกนะ มันหลักพันคุ้มครองหลักล้านอะ เออ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ สอบถามเบี้ยได้เลย ทักมาได้เลยค่ะ